ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามารีวิวการจัดส่งนะครับอีกหนึ่งคันนะครับเพราะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลงลงขายนะครับ ลูกค้าก็มาจบที่ในอู่นะครับ ก็กำลังเช็คสภาพด้วยนะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้เป็นตัว สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ ตัวนี้ปี ห้าสอง ปลายปีนะครับ ก็ลูกค้าได้มาจากระยองนะครับ ก็จะเอาไปใช้งานอยู่ที่ น้ำปาดอุตรดิตถ์นะครับ ก็มามัดจำไว้นะครับ หนึ่งหมื่นบาทนะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนใบมีดครับ จะเอาเป็นคันบนครับ เพราะว่าจะเป็นคันบันไดนะครับ ตัวนี้ ครับ ก็ ตัวนี้ก็ผมก็จัดให้ได้นะครับ ตัวนี้ ตอนแรกเดิมเป็นคันล่างนะครับ ก็เปลี่ยนคันบนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็พอใจนะฮะ ครับ ตัวนี้เป็นรถไล่นะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้า พอ พอใจนะครับ พอใจมากครับ สภาพรถนะครับนี่ครับปอปฐมแทรกเตอร์ของเรานะครับนี่ฮะศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปดครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปดครับ เบอร์โทรและเบอร์ไลน์ครับ เบอร์นี้นะฮะ อ่าครับผมนี่ครับ ตัวนี้เป็นรถไล่เดิมๆนะครับสีเดิมนะครับ อย่างที่ผมบอกนะสีเดิมเลยนะฮะ อ่าท่อนคลัตช์ผมตัดมาแล้วนะครับ ครับ ก็ชั่วโมงก็ไม่สูงครับ ไม่ถึง สามพัน นะครับ ตัวนี้ ก็ผมปูเท้าก็ให้เรียบร้อยนะครับ เบาะอ่ากล่องเครื่องมือนะครับ ใส่ให้ใหม่นะครับ สปอตไลท์ใหม่นะครับ ไฟยกเลี้ยว ไฟท้ายใหม่หมดเลยนะครับ ตัวนี้ครับ หลังคาก็ใหม่นะครับ สีสวยนะครับ ตัวนี้สีสวย สีสันเดิมๆนะฮะ ครับก็จะมีรอยถลอกบ้างนะครับ ตัวนี้ พร้อมกับอ่าหางตัดหญ้าครับ หนึ่งจุดสี่ เมตรนะครับ ของ แอล ซี เอส นะครับ ตัวนี้ของมาตรฐานโรงงานนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ยางก็ดีสี่เส้นเลยนะครับ ตอนนี้ ครับ ไม่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้ลูกค้าดูรูปภาพนะครับ บรรยายเอานะฮะ ครับ ยางหน้าก็ยังใหม่นะครับ ลูกค้า เนี่ยฮะ นี่ก็สีสันเดิมๆนะครับ นี่ครับ ใบมีดนะฮะ จุดใบมีดหน้าทำสีให้เรียบร้อยนะครับ แบตดีด้วยนะครับ ตัวนี้รถไล่นะครับ หายากนะครับ สี่สิบห้า ตัวนี้เงียบนะครับ ไม่หอนเลยครับ สี่สิบห้า ตัวนี้ เนี่ยทาสีเดิมนะครับ ก็ไม่ได้กัดสีครับ ก็จะมีสีขาวๆบ้างนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ผมตัดท่อนเปลี่ยน ซินดีทีครับ ซินไปเพลาหน้านะครับ ตัวนี้รั่วเกือบทุกคันนะครับ อ่านี่ครับฝาไฮดรอลิกก็ยังเดิมนะครับ สีสันก็สวยงามนะครับ ตัวนี้สวยงามเลย ครับ ตัวนี้สีฝากระโปรงก็ผมเดิมนะครับ ก็ผมเก็บสีอ่าชุดหลังให้นะครับ ตัวนี้ก็ยังเดิมครับ ตัวนี้ใช้สีดีครับ สีระบบรถยนต์นะครับ ตัวนี้ มาพร้อมกับหางตัดหญ้าครับ อย่างที่บอกครับ แล้วก็จะมีผานอีก ผานหกคูณยี่สิบสี่ของตาช้างอีกหนึ่งพวงนะครับ ที่จะติดรถไปด้วยนะ ครับเนี่ยฮะ นี่ครับเป็นผานพวกนี้นะฮะ ของตาช้างครับ สี่สิบห้าครับต้องอ่าใส่ผานให้ให้ให้เหมาะกับรถนะครับเพราะว่าถ้าผมใส่ผานมาหกคูณยี่สิบสองไปครับลูกค้าก็ต้องอ่าต้องหาไปหาผานใบยี่สิบสี่มาใส่ใหม่ครับเพราะว่าไม่เหมาะสมกับรถครับ ครับราคาก็จบไปไม่แรงครับจบไปที่ สองแสนห้าหมื่น บาทพร้อมส่งให้ด้วยนะครับอำเภอน้ำปาดอุตรดิตถ์นะครับ ครับตัวนี้ลูกค้าก็พอใจครับพอใจอย่างมากครับติดตามเรามานานแล้วนะครับตอนนี้เพิ่งได้รถให้ลูกค้านะครับ อ่านี่ฮะ อ่าลูกค้าที่จะซื้อรถนะครับผมฝากนิดนึงครับลูกค้าดูด้วยนะครับว่าอ่ายางครับดีไหมนะครับไม่ว่าจะดู ไม่ใช่ว่าจะดูราคาต่ำอย่างเดียวนะครับยางดีไหมหรือเปล่าครับแล้วก็อุปกรณ์หน้าหลังอ่าเกาะตัวไหนมาให้นะครับลูกค้าต้องดูนะครับเพราะว่าราคาต่างกันเป็นหมื่นเลยนะครับถ้าผมใส่ผานใบยี่สิบสองตัวนี้ละผมก็ถูกไปหมื่นเป็นหมื่นกว่าก็มีนะฮะ นี่ฮะตอนนี้ผมก็เลยจัดเต็มคือให้เหมาะสมกับรถครับให้ลูกค้าใช้งานได้เลยครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ ต้องไปหาเพิ่มอีกนะฮะนี่ฮะ อ่ะครับผมวันนี้ร้านเราก็ฝากไว้เท่านี้ครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามหน่อยครับเพราะว่ารถผมครับก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมีคันไหนใหม่ๆก็จะลงให้เรื่อยๆนะครับ ก็ลูกค้าก็ขอบคุณนะครับลูกค้าที่ติดตามทุกคลิปนะครับที่ผมบรรยายไปนะครับก็อาจจะมีสอดแทรกความรู้ไปบ้างนะครับก็ยังไงก็ จะให้เราบรรยายทำนองไหนก็คอมเมนต์มาใต้ได้เลยนะครับ ครับวันนี้เราฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ เออ ขึ้นส่งเช้านี้นะครับตอนนี้ นะครับน้ำปาดอุตรดิตถ์